ใน อี พี นี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมา fitting ความสูงจอให้เหมาะสมกับการใช้งานกันครับ ถามว่าทำไมเราต้อง fitting ความสูงจอใช่ไหมครับ คนที่ใช้ monitor arm มานะครับอาจจะเลือกความสูงของจอไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็คิดว่าใช้แขนจับจอแล้วเนี่ยมันจะทำให้คุณลดอาการปวดคอลดอาการปวดบ่าได้นะครับแต่กลายเป็นว่ามันปวดมากกว่าเดิม แล้วก็ใช้งานลำบากมากกว่าเดิมนะครับเหตุผลหลักๆนะครับมาจากความสูงและองศาที่ไม่ถูกต้องนั่นเองครับซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าเราจะ fitting ยังไงแล้วก็เลือกใช้ยังไงให้ถูกต้องนั่นเองครับอย่างแรกนะครับเรื่องของความสูงของจอเลยนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่าความสูงของจอที่ได้มาตรฐานแล้วก็ทำให้การใช้งานของเราเนี่ยมันใช้งานง่ายมากที่สุดนะครับคุณต้องเข้าใจวิธีการนั่งของร่างกายเราก่อนนะครับธรรมชาติของร่างกายเรานะครับมันจะมีการนั่งที่หลังตรงนะครับคอตรงเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าสายตาของเรานะครับมันจะไม่ได้ตรงแบบตรงเป๊ะอย่างนั้นนะครับมันจะมีการลดระดับลงมาประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วนะครับในการมองของเราเนี่ยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเป็นธรรมชาติแล้วก็มองได้แบบสบายตามากที่สุดนะครับอย่างเช่นเนี่ยตอนนี้ผมมองให้ทุกคนดูนะครับตอนนี้ผมมองมาอยู่ที่ข้างใต้กล้องนะครับอันนี้จะเป็นธรรมชาติของร่างกายของผมนะครับที่เรามองแล้วรู้สึกว่ามันสบายมันไม่ต้องแบบมาเพ่งนะครับถ้าอย่างผมมองสูงกว่ากล้องเนี่ยนะครับทุกคนจะเห็นแล้วว่าตาผมมันขึ้นข้างบนใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยผมจะรู้สึกว่ามันเกร็งอยู่สักนิดนึงนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการมองที่สบายนะครับผมจะมองมันใต้กล้องประมาณนี้นะครับซึ่งถามว่าอ้าวแล้วเราจะ fitting ยังไงให้ได้ความสูงที่มันพอดีใช่ไหมครับมันจะขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยนะครับมันจะไม่มีสูตรสำเร็จนะครับอย่างแรกนะครับคุณหาท่านั่งของคุณเนี่ยให้เหมาะสมก่อนนะครับผมนะครับเป็นคนที่อยากนั่งแบบนี้นะครับหาท่าที่ทุกคนสบายก่อนเลยนะครับพอนั่งเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเนี่ยคุณปรับจอของคุณนะครับลงมาให้คุณมีความรู้สึกว่าระยะประมาณนี้แหละคุณรู้สึกว่ามันสบายพอคุณปรับเสร็จแล้วนะครับคุณลองสังเกตดูนะครับว่าถ้าคุณลองมองตรงๆแบบฝืนๆนะครับมองให้มันตรงไปข้างหน้าเลยเนี่ยคุณจะต้องมองเห็นขอบจอด้านบนของเจ้าตัวจอของคุณ ถ้าคุณเห็นขอบจอด้านบนแล้วเนี่ยแล้วคุณลองปล่อยตาของคุณนะครับให้ drop ลงมาสักนิดนึงนะครับแล้วก็มองเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันสบายมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ลองสังเกตดูนะครับว่าตรงที่คุณมองตรงนั้นเนี่ยมันคือจุดกลางจอหรือเปล่านะครับวิธีการวางจอให้มันดีเนี่ยนะครับผมไม่อยากให้ทุกคนนะครับมองไปที่กลางจอเลย แล้วเวลาที่คุณจะเอื้อมไป คุณจะต้องมองไปที่ขอบด้านบนของจอเนี่ยถ้าแบบมันต้องเหลือกตาเยอะจนเกินไปอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เนี่ยไม่เหมาะสมนะครับก็อยากจะให้ลองมองไปตรงๆเนี่ยถ้าคุณเห็นขอบจอของคุณเนี่ยนะครับอันเนี้ยพอดีแล้วปล่อยสายตาลงมาสักนิดนึงนะครับคุณจะเห็นว่าอันนี้คือจุดที่สบาย แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่จุดที่มันกลางจอขนาดนั้นนะครับก็อาจจะต้องลองดูนะครับว่าคุณอยากจะเหลือกตาไปมองด้านบนของจอคุณเนี่ยมันแบบทรมานไหมนะครับถ้ามันไม่ทรมานแล้วมันเป็นธรรมชาติเนี่ยผมบอกเลยว่าอันนี้ก็จะเป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณเนี่ยได้ความสูงของจอที่พอดีแล้วนะครับซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับมันจะขึ้นอยู่กับความสูงของเก้าอี้นะครับความสูงของโต๊ะนะครับขนาดของจอที่คุณใช้นะครับขนาดของจอเนี่ยก็มีผลต่อการวางนะครับแต่ว่าการวางเรื่องของความสูงอย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นสูตรสำเร็จนะครับก็ต้องบอกว่ามันมีเรื่องของระยะนะครับจากหน้าของคุณเนี่ยนะครับไปถึงจอนะครับว่ามันมีความห่างที่เท่าไหร่ในการใช้งานจอให้มันสบายมากที่สุดนั่นเองครับวิธีการวัดนะครับหลายๆคนเนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้คุณเนี่ยวางจอห่างจากตัวของคุณนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเซนติเมตรลองและมันไม่ได้แบบพอดีขนาดนั้นนะครับจอที่ผมใช้นะครับจะเป็นไซส์ยี่สิบเจ็ดนิ้วเนาะซึ่งอาจจะเป็นไซส์ที่มันปานกลางสำหรับหลายๆคนที่ใช้กันเวลาอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับผมใช้แบบนี้ครับคือผมนั่งท่าที่ผม ถนัดก่อนนะครับเราปรับความสูงของเราได้แล้วนะครับเรื่องของระยะนะครับผมใช้วิธีการที่เรายื่นแขนออกไปครับเราจะยื่นแขนอยู่สุดเลยนะครับคุณนั่งหลังติดเก้าอี้เลยนะครับแล้วก็ยื่นแขนออกไปครับให้ปลายนิ้วของคุณนะครับไปเกือบที่จะชนจอนะครับอันนี้จะเป็นระยะความห่างของจอกับตัวคุณนั่นเองครับซึ่งมันจะเป็นความห่างที่ค่อนข้างพอดีนะจากที่ผมใช้งานมานะครับบางทีเราไปวัดแบบห้าสิบเซนเมตรหนึ่งนะครับอันนี้มันอาจจะรู้สึกว่ามันเป๊ะเกินไปหรือว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้เหมาะซึ่งมันยากผมใช้แขนวัดเลยถ้าคุณยื่นไปปุ๊บแล้วมันพอดีแขนของคุณเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นความห่างที่ค่อนข้างพอดีแล้วเมื่อคุณ fitting สองอย่างแล้วนะครับทั้งความสูงแล้วก็ระยะห่างต่อมาคือเรื่องขององศาจอครับอันนี้เนี่ยเป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณเนี่ยมีอาการปวดคอปวดบ่าได้นะครับซึ่งการ fitting นะครับอันนี้มันอาจจะไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะครับแต่ว่าผมจะมาแชร์ว่าองศาที่จอของเราควรใช้นะครับมันจะอยู่ที่ประมาณไม่เกินสามสิบองศาผมคิดว่าอันนี้มากที่สุดแล้วถ้าสี่สิบห้าองศานะครับอันนี้คือสี่สิบห้านะครับที่ผมมองไปที่กล้องนะสี่สิบห้าองศามันจะประมาณนี้นะครับการที่คุณหันสี่สิบห้าไปมาอย่างนี้นะครับคุณลองอาจจะไม่ต้องมีจอก็ได้นะคุณลองมองจอนะครับมองมาที่จอตอนนี้แล้วก็มองไปทางซ้ายแล้วกลับมาที่จอเนี่ยคุณลองทำสัก สี่ห้ารอบนะครับคุณจะรู้สึกว่ามันแบบปวดหัวทรมานแล้วก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับลองลดองศามาดูครับอยู่ที่ประมาณสามสิบองศานะครับอันนี้จะเป็นกล้องนะครับหน้าผมนะแล้วก็สามสิบองศาจะอยู่ประมาณนี้สามสิบองศาเนี่ยจะเป็นระยะที่ค่อนข้างที่จะพอดีนะครับเนี่ยผมมองสามสิบองศานะครับสามสิบองศานะครับเราจะมีความรู้สึกว่าเราหันไปมองทางนี้นะครับแต่เราก็ยังเห็นจอนี้อยู่เนี่ยมันจะเป็นการหันคอที่แบบว่าพอดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่เหนื่อยล้าจนเกินไปนะครับซึ่งสามอย่างนี้นะครับเมื่อคุณนำมาใช้แบบผสมกันแล้วเนี่ยคุณจะได้ความสูงจอนะครับระยะห่างของจอและองศาจอที่ค่อนข้างพอดีครับแต่ว่านอกจากนี้นะครับก็ยังมีหลายๆคนเนี่ยชอบนั่งให้จอของเราเนี่ยมันอยู่ต่ำกว่าแล้วคุณเลือกที่จะมองต่ำนะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าใครเนี่ยเป็นคนที่นั่งแล้วมองอย่างเงี้ยแล้วมีความรู้สึกว่ามัน comfort นะครับมันเป็นตัวเองก็สามารถใช้งานได้นะครับแต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำนะเราควรที่จะนั่งให้มันพอดีนะครับคือก้มได้ครับแต่ว่าก้มแบบธรรมชาติของร่างกายเรานะครับเราไม่ควรที่จะก้มแบบก้มเยอะจนไปแบบนี้นะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยพอดีนะครับให้มันเป็นแบบธรรมชาติของเรานะให้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ต้องมาฝืนนะครับบางทีคุณนั่งท่าแบบนี้ไปสักพักนึงเนี่ยคุณรู้สึกว่ามันสบายมันนั่งได้นานเนี่ยจะเป็นท่าที่ comfort สำหรับคุณนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับลองใช้วิธีการ fitting ที่ผมบอกไปนะครับไปทำดูนะผมว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้ความรู้สึกที่เปลี่ยนไปจากการใช้งานซึ่งสามวิธีนี้นะครับก็จะเป็นส่วนช่วยที่จะทำให้แขนจับจอที่คุณซื้อมาเนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพมากที่สุดแล้วก็ได้สิ่งที่ดีสำหรับตัวคุณมากที่สุดนั่นเองนะครับมันก็อาจจะไม่ได้มีวิธีที่ผิดหรือถูกนะครับแต่ว่าผมมาแนะนำสิ่งที่ข้อดีต่อร่างกายของเรานะครับแล้วก็ช่วยลดอาการปวดบ่าปวดคอได้นะครับซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญที่หลายๆคนเนี่ยเลือกซื้อแขนจับจอนั่นเองครับก็เป็นอย่างนั้นบ้างครับสำหรับใน อี พี นี้นะครับเรามา fitting ความสูงจอกันนะครับระยะห่างของจอแล้วก็องศาในการใช้งานจอนั่นเองครับถ้าใครนะครับมีสูตรในการใช้งานแบบไหนหรือว่าความสูงอะไรยังไงเนี่ยอยากให้มาคอมเมนต์พูดคุยให้ล่างได้เลยนะครับจะได้เป็นความรู้ต่อคนอื่นๆที่เข้ามาดูคลิปนั่นเองครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าบ๊ายบายครับ